สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ ก็วันนี้นะฮะเราก็จะมา performance review นะครับ
ครับ
เป็นอีกคู่หนึ่งที่หลายๆ คนรอกันอยู่
อืม
นะฮะ เพราะว่าเรา
กระแสมาแรงเหมือนกันนะ
เออของมันดีจริง
อืม
แล้วก็เราโปรโมทไว้เยอะด้วยนะฮะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
<laughs> อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
Under Armour Thailand ด้วยนะครับที่สีตัวนี้มาให้เรา
เย็ด ครับ
นี่คือ Curry แปด นะครับ เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Stephen Curry แล้วก็ตัวนี้เป็นรองเท้าตัวแรกของแบรนด์
อืม
ส่วนตัวเลย
ใช่
นะครับ ก็คือ Curry Brand นะครับ
ครับ
และเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาของ Curry แปด
ครับ
นะครับผม Curry แปด นั่นเองนะครับ สีนี้มีชื่อสีว่า Feel Good Flow นะครับผม
อืม
ก็เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Curry นะฮะ Stephen Curry นั่นเอง
ครับ
นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ใส่ดีมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Flow นะครับผม ตัวนี้พี่รักก็มีใช่ไหม
เอ้ นึกว่าจะไม่ทัก
<laughs> พี่รักมีสีพระเอกพระเอกนะฮะ
อ่าแน่นอน
เออ
คือผมเป็นคนชอบอะไรขาวๆ
เออ
รองเท้าสีขาวชอบแต่
ชอบชอบอะไรขาวๆ
ชอบขาวๆก็ชอบอย่างอื่นก็ชอบ
<laughs> ตัวนี้ชื่อว่า Golden Flow นะฮะ
ครับ
สังเกตได้ว่าชื่อสีของ Curry แปด ตัวเนี้ย ในทุกๆตัวมันจะมีคำว่า Flow ต่อท้าย
อืม ครับ
นะครับ
เพราะว่า
ก็มันเป็นระบบใหม่ที่เขาโปรโมทอยู่
อืม
นะฮะตัว
ก็เลย ก็เลยย้ำไปหน่อย
เออ Flow ใช่ คือระบบ Flow เนี่ย ผมต้องบอกว่ามันเป็นระบบใหม่ที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คือตัวโฟมตัวเนี้ยมันเรียกว่า Flow ซึ่งทาง Under Armour เนี่ยก็ไปจ้างบริษัทเขาผลิตเหมือนกับอีกเจ้าหนึ่งที่ผลิต
อืม
Boost
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าพูดขนาดนี้
<laughs> นะครับ ก็เป็นเป็นตัวที่เขาบอกว่าระบบรองรับแรงกระแทกตัวเนี้ยมันส่งส่งแรง ดีดกลับมาได้ดี มีความนุ่ม และ
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถใช้แทนยางรองเท้า ทำเป็นพื้นรองเท้า
คือยังไม่เคยเจอรองเท้าบาสรุ่นไหนที่ใช้โฟมแทน
ใช่ใช่ไม่เคยได้ยินไม่เคยคิดด้วย
เนาะ ไม่เคยใช่
เออ
อันนี้ รุ่นแรก
อันนี้คือตัวแรก
รุ่นแรกของเขาเรียกว่าอะไร ประวัติศาสตร์รองเท้าบาสเลยดีกว่า
ใช่เออ จะว่าไปอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกัน
ใช่มันไม่เคยมีจริง
ใช่ คือตัวตัวโฟมตัวเนี้ย มันจะมีความนุ่มมากๆนุ่มแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในในเคอรี่เลย
ๆใช่ครับ เนี่ย โหยดู กดกดก็รู้ว่า
ใช่ แล้วก็เรื่องแบบซัพพง support ก็ดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละส่วนกัน
อืม
นะครับ เอ่อ เริ่มที่ traction
มาสองสองคู่เลย
นะครับ traction ของเอ่อ Curry แปด เนี่ย ใช้เป็น midsole ใช้เป็นโฟมไม่ได้ใช้ยางนะฮะเขาบอกว่ามันจะหนึบกว่าการใช้ยางด้วยซ้ำ
นั่นสิ
ซึ่งตอนแรกอะผมไม่เชื่อหรอก <laughs> แต่หลังจากที่ได้ลองอะบอกเลยว่าแม่งหนึบจริง
เรื่องจริงใช่ไหม
หนึบจริงหนึบแบบ
ไอ้เคอร์ก็ใส่หรือเปล่าวะ
เออ หนึบแบบหนึบตกใจอะไม่คิดว่า เฮ้ยทำไม คือรู้ว่ารองเท้าของเคอรี่อ่ะมันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความหนึบแล้วก็เรื่องแบบ
ครับ
court feel สมดุลใต้ฝ่าเท้าอะไรเงี้ย แต่ไม่คิดว่าตัวนี้จะหนึบขนาดนี้หนึบกว่าหนึบกว่าเจ็ดอีกนะฮะ ในเรื่องของความทนทานเนี่ย จะว่ามันไม่ทนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมใส่เล่นในในในยิม
อืม
นะฮะ
ใช่
ในพื้นปาเก้เนี่ย มันยังไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าพื้นปาเก้เนี่ยยังไงมันก็ safe มากที่สุดอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยเราเราก็เลยไม่รู้ว่า
แต่ว่าบางตัวใส่แล้วมันจะมีรอยถลอกนะ
เออใช่บางตัวนั้นนั้นอ่อนแอจริง
เออ
<laughs> อันนั้นต้องเรียกว่าเข้าขั้นอ่อนแอดีกว่า
เออ
ถ้าเล่นปาเก้ยังถลอกเนี่ย
คือตอนแรกอะผมเข้าใจว่าตัวเนี้ยมันจะถลอก
อืม
แต่มันไม่มีรอยถลอกเลย ใดๆทั้งสิ้น ก็เลยก็เลยแบบ เออ แปลกใจกับเรื่องความทนของมันอยู่ ทำให้ผมคิดว่าถ้าใส่เล่นพื้นปูนอะไอเนี่ย เอาอยู่ ปูน ปูน ปูนขัด เออ
แต่ว่าดอกมันก็ไม่ได้ลึกมากนะ
ดอกไม่ลึกใช่ก็เนี่ยมันเลยหนึบยังไงวะ
อืม อืม
เออ ผมอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ แต่ว่าที่ลอง test มา มันหนึบแบบเบรกหัวทิ่มเลยจริงๆ นะฮะ traction ดีมากๆ
เนี่ยดูดูดูดอกไม่ลึกเลยอ่ะ
เออ แล้วก็เป็นโฟมทั้งชิ้นด้วย
ใช่
งงครับ traction ตัวนี้แบบสุด แล้วก็ถัดมาถึงเรื่อง cushion นะครับ ระบบรองรับแรงกระแทกเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันคือ flow นะครับ เป็น flow ทั้งชิ้นนะฮะ ซึ่ง
นี่นี่มีเขียนตรงนี้เลย flow
เออ มันมีความนุ่มมากอย่างที่เคอรี่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ตรงส้นเท้าเนี่ยบอกเลยว่านุ่มนุ่มเหมือนแบบพวกรองเท้าบาสอื่นๆที่แบบใส่ระบบ cushion ที่ส้นเยอะๆนะฮะแล้วก็ตรงหน้าเท้านุ่มเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันจะน้อยกว่าตรงส้น แล้วก็ได้ court feel ที่ดีมากๆนะฮะการการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ผมว่ามันแบบมัน smooth อะเป็นระบบ cushion ที่ทำแล้วเออสมชื่อคำว่า flow ใช่ มัน smooth แบบมัน flow จริงๆอะในการที่แบบเราขยับอะเออแล้วก็จุดที่ผมคิดว่าเขาทำมาให้ตรงส้นกับตรงช่วงหน้าเท้ามันนิ่มได้อะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตนะฮะตรงด้านข้างอะมันจะมีแบบยื่นออกมาเห็นปะ
ใช่ครับ เนี่ย
พอมันยื่นออกมาหมายถึงตอนน้ำหนักเราลงอะไอ้ตรงปีกด้านข้างเนี่ยมันก็จะบีบลงมาไง
อืม
เออมันก็เลยทำให้รองเท้ามันนุ่ม อืม
เป็นไปได้
ครับก็เลยตัวเนี้ยเป็นเคอรี่ตัวแรกที่ผมรู้สึกว่านุ่ม แล้วก็ผมชอบจนให้มันอยู่ใน top ห้า ปี สองพันยี่สิบ ของผม
อืม
นะครับ
ที่สำคัญเบามาก
อืม ใช่ น้ำหนักเนี่ย มันเขาโปรโมทว่ามันจะเบากว่ารองเท้าทั่วไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งรองเท้าบาสทั่วไปไซส์เก้าเนี่ย บอกเลยว่าน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กรัม
ก็สี่ขีด
สี่ขีด อืม เกือบเกือบห้าอ่ะ สี่ขีดครึ่ง
อันนี้เดาว่าอยู่ประมาณสัก
อัน
สองขีดกว่า
ใช่ อันเนี้ยตอนชั่งแล้วมันอยู่ที่ สอง ขีดกว่าๆสองร้อยกว่ากรัม
ๆอืม อืม
ซึ่งเป็นรองเท้าที่แบบเบาเบาหวิว
คือตัดน้ำหนักออกไปครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้
ใช่ถูกต้อง ซึ่งมันเป็นเพราะว่าการเลือกใช้วัสดุ
ครับ
แล้วก็ตัวโฟมตัวเนี้ย ตัว Flow เนี่ย
อืม
มันทำให้รองเท้าเบาลงโดยที่มันถอดยางออกและใช้โฟมอย่างเดียว
ใช่ ต้องต้อง
เออ
ต้อง ต้อง เอ่อ เป็นเขาไอเดียดีมากนะ เรื่อง
ใช่
เรื่องเนี้ย เรื่อง
เรื่องการเอาโฟมมาใช้เป็นพื้นเนี่ย
เอา ใช่
เป็นเป็นมิติใหม่ของวงการบาสเลย
คือเขา ผมมองว่าเขากล้า
ใช่ เออ
กล้าทำ กล้าทำระบบนี้ออกมา
คิดเหมือนกัน ใช่
กล้าคิดว่า เอ้ย มึงไม่ต้องเอาไอ้ยางเข้ามาให้มันหนัก
เออ
ใช้ตัวเนี้ยใช่ใช้โฟมนี่แหละ
ใช้โฟมเนี่ยอยู่
แล้วมันก็ มันก็อยู่จริงใช่ไหม
ใช่
เออ
อยู่เลย อ่ะ ถัดมาที่เรื่องของ Support Lockdown
ครับ
นะครับ ระบบ Support ของ CURRY 8 Flow เนี่ย มันมีตรงช่วงกลางเท้านะฮะ ก็จะมีเป็น Torsional Support ก็คือเป็นแผ่น ที พี ยู หนึ่งอัน เป็น Shank Plate
อืม
นะฮะ แล้วก็เขาจะมีสิ่งที่แบบเป็น wall ขึ้นมา เป็นเหมือนกำแพงกั้นอยู่ด้านข้าง ทั้งด้านในและด้านนอกเท้า
คือถ้าเรามองมุมเนี้ยจะเห็น มองมุมนี้จะเห็นชัดใช่
อืม กำแพงนี่ผมพูดถึง wall ตรงนี้
อ๋อไอเนี่ยเหรอ
ใช่ คือสาเหตุเนี่ยที่มันมีไอ้ตรงด้านข้างเนี่ย เป็นเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยซับแบบเวลาที่เราสไลด์เท้าไปเงี้ย เท้าเราก็จะไม่หลุด เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันช่วยกันในระดับหนึ่ง
อีกอย่างตรงนี้มันเป็นพวกนิดด้วยเปล่าวะ
นะครับ อืม ก็ตรงนั้น เออเรื่องเรื่องการ support เนี่ย ตัว knit นี่ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่า knit เนี่ยเขาใช้ความหนาแน่นหลายอย่าง
พี่ว่าเขา เออเขากันไม่ให้นิดมันมัน
มันยืดออกไปและทำให้เท้าเราหลุดออกจาก footbed
เออใช่ ใช่เพราะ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 นิดเนี่ยเราจะรู้อยู่ว่ามัน
มันยืด
มันยืด
อืม ตัว knit ตัวเนี้ย มันจะมีแบบถักหลายอย่างในใน upper ชิ้นเดียวนะฮะ แต่ละอย่างก็ทำหน้าที่ต่างกัน อย่างเช่นในตรงส่วนที่มันแน่นๆเนี่ย
ใช่ครับ เออ
มันก็ช่วยในเรื่องการล็อกดาวน์
เนี่ย มีความถี่เฉพาะอ่าช่วงนี้จะถี่หน่อย
อืม
เล็กๆแล้วก็เป็นตาห่างๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ส่วนของตาห่างๆเนี่ย ก็คือทำเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่น แล้วก็ระบายอากาศได้ดี
ครับ ใช่
นะครับ
บางจุดเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นรูเข้าไปเลย
อืม ก็เนี่ย
ให้ระบายอากาศออกมา
ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย พอผมเอานิ้วดันเนี่ย มันเห็นนิ้วผมเลยนะ เห็นปะ
เออ
เออ พอ
ดันดันให้กล้องดู
เนี่ยอ่ะดันดันให้กล้องนี้ดูนะฮะ เห็นปะมันเห็นนิ้วผมเลยอ่ะ ก็ ก็คิดมาดีอ่ะ เรื่องระบบ ล็อกดาวน์ support ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงก็คือฐานของรองเท้าที่มันกว้างและมันแบนทั้งหน้าเท้าและส้นเท้า
อืม อ่า นี่นี่ที่ผมบอกเมื่อกี้
ทำให้รองเท้าอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มีจุดสัมผัสที่พื้นที่เยอะขึ้น เออ สร้างสมดุลใต้ฝ่าเท้าของเราเวลาที่แบบเราลงเท้า
ครับ
เรายืนอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบมั่นคงนะครับ ก็เหมือนระบบ support เขาคิดมาดี มันอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ แต่แต่ละจุดอ่ะมันทำหน้าที่ของมัน แม้กระทั่งไอ้ตรง heel counter ตัวเนี้ยที่แบบเป็นยางแข็งๆตรงเนี้ย มันก็ช่วยเรื่องการล็อกส้นเท้าของเรา คู่กับไอ้ตรง Achilles Pillow ที่ built in อยู่ข้างใน เป็นหมอนที่อยู่อยู่ด้านใน
อืม
ล็อกส้นเท้าเอ็นร้อยหวายเราไม่ให้เท้ายก
เนี่ยครับ เนี่ยหลับเต็มตื่น
ไม่ใช่ <laughs> ครับ แล้วก็ระบบร้อยเชือกก็ทำงานได้ดีนะฮะ เอาอยู่กดหลังเท้าเราดีอยู่ ถัดมาที่เรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่แต่ละอย่างของมันอะทำงานได้ดีมากๆนะฮะ ตัว knit ก็เมื่อกี้มีพูดไปแล้วว่า knit แต่ละส่วนอะมันทำงานหน้าที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ตรง wall ตัวนี้ในแต่ละสีอะมันก็จะใช้วัสดุที่ไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างของผม Feel Good Flow ตัวนี้มันก็จะเป็นวัสดุแบบหนังสังเคราะห์
อ่า
แต่ว่าของพี่รักเนี่ย
มันจะคล้ายๆหนังแก้วนะ
มันจะเป็นคล้ายๆหนังแก้ว
ใช่คล้ายๆหนังแก้วแต่ไม่ไม่ถึงกับเงาวับอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ มันจะดูแบบมีความเป็นทองอ่ะ เป็นเมทัลลิก
ใช่
อืม แล้วก็จุดเด่นที่สุดของตัวนี้ผมก็ว่ามันยังหนีไม่พ้น Flow เออ เป็นวัสดุที่ผมรู้สึกว่าแบบ เจ๋งว่ะ คือคิดมาได้ยังไงวะมันมันใช้งานได้ดีมากๆอ่ะ
อืม
ตัวเนี้ยถูกใจสุดๆเลย นะฮะ ในส่วนของเรื่องไซส์นะครับ ไซส์ตัวนี้ผมใส่เผื่อครึ่งเบอร์
เผื่อเหมือนกันจ้า
เอ่อ เพราะว่าปลายเท้ามันค่อนข้างบีบ แล้วก็ไอ้ตรง
อืม
wall ด้านข้างมันไม่ขยาย เออ เราก็เลยแบบ เผื่อครึ่งเบอร์ดีกว่า ในด้านความยาวอ่ะ มันก็จะแบบปกติอ่ะ ก็จะเหลือปลายเท้านิดหน่อยถ้าเผื่อครึ่งเบอร์ นะฮะ แต่ว่าด้วยระบบร้อยเชือกอะไรพวกนี้มันเอาอยู่ ครับ แล้วก็ ถัดมาที่เรื่องของตำแหน่งที่เหมาะ
ครับ
คงไม่ต้องบอกอะไรมาก point guard
เซนเตอร์
ไม่ใช่
<laughs>
point guard นะฮะ
ฮะ
เบอร์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ shooting guard เบอร์สองใช้ได้ นะครับ ตัวนี้ผมมีเผลอๆคิดถึงแบบ small forward ด้วยซ้ำ เออว่าแบบ small forward อาจจะใส่ได้ด้วยด้วยน้ำหนักตัวที่ small forward อ่ะไม่ได้ไม่ได้หนักมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ ระบบรองรับแรงกระแทกตัวนี้ flow มันสามารถแบบ รองรับความต้องการของตัว small forward ได้ ไม่ว่าจะเป็นการ drive เข้าไปทำคะแนน เราก็ได้เรื่อง court feel อะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างชัดเจน
อืม
และพอแบบกระโดดลงมาปุ๊บ มันก็มีตรงส้นเท้าเนี่ยรองรับ เออ ก็ ผมคิดว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมาใส่ได้ดี แต่ว่าเบอร์สี่กับห้าอาจจะยังไม่เหมาะ มันอาจจะยังไม่ใช่แบบสิ่งที่เหมาะสมกับน้ำหนัก
ครับ
ครับผม
คือคนตัวใหญ่ๆหน่อย
อืม แล้วก็โดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่
อืม
นะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะ
ประมาณนั้น
ใส่ได้
ใส่ได้ถ้าถ้าคุณชอบนะ
อืม
ถ้าคุณชอบแบบ
อ่า
feel ของรองเท้าที่ หน้าเท้า
ครับ
ได้ court feel ชัดเจน มีความ หนึบหนึบเด้งเด้งหนึบหนึบนิดหน่อย แล้วก็ตรงส้นเท้า เอ่อ ได้ความนุ่มแบบเหมือนเหมือนแบบทิ้งน้ำหนักลงมาแล้วแบบรู้ว่ามันยวบลงไปอะไรเงี้ย เออ อันนั้นก็จะเป็น feel ของ cushion ส่วนเรื่อง feel การขยับตัวนี้มัน flow สมชื่อจริงๆ
ครับ
การทำแบบ transition ระหว่างส้นเท้ามาหน้าเท้าอะไรเงี้ย เวลาที่เรายกเท้าอ่ะ
อืม
ผมว่ามันแบบคล่องตัว เออ และด้วยความที่มันน้ำหนักเบาทำให้การขยับอ่ะ มัน มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนรองเท้าอ่ะแม่งกลายเป็นชิ้นส่วนของเท้าเปล่าเราอ่ะ
อืม
เออ
จะบอกว่าเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ไม่ได้
ครับ รู้สึกว่ามันใสเออ
อ่า
แต่ว่ามันเบาแล้วก็มันแบบเหมือน conform เข้ากับเท้าเราอ่ะ
คือคือถ้าใครใส่รองเท้า เอ่อ คู่เดิมที่มีน้ำหนักมากกว่านี้ มันจะ
คุณจะสบายคุณจะรู้เลยว่าแบบมันต่าง
ใช่ใช่คุณ คุณจะเห็นความแตกต่าง
ใช่
เวลาที่คุณขยับเท้า นะฮะ
ใช่ แล้วผมก็ไม่คิดว่ารองเท้าของเคอรี่อ่ะ จะติด top ไฟว์ของผม นี่คือเคอรี่คู่แรกที่เป็น top ไฟว์ของผมนะครับ
จริงๆ แม็กเกลียดเคอรี่นะฮะ เพราะว่า
<laughs> มันปล้นแชมป์ของ LeBron ผมไป
วนแชมป์ <laughs> ใช่
นะฮะ อ่ะ ก็รองเท้าดีเราก็ว่าดี
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับคู่นี้นะฮะ ขอบคุณ Under Armour Thailand ในหนึ่งรอบ
ถ้าใครสนใจเนี่ยไปหาซื้อที่ไหนได้เลย
สามารถหาซื้อได้ที่ Under Armour Brand House นะฮะที่สยามเซ็นเตอร์
ครับ ไปลองกันได้
ไปลองกันได้
เนาะไปลองกันได้แล้วก็ติดตกติดใจก็จัดกัน
ครับผม ใช่ มีที่ Hoops
ป้าบป้าบไป
เฮ้ย จัดจัดแล้ววะ Hoop Station ก็มี Slammer ก็มี
<laughs> ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
นะครับผม ใครสนใจก็ไปจัดกันได้
ไป
อ่ะ ไป จัดมาป๊าบป๊าบ
จัดกัน
ไปละ เจอกัน
<laughs> ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ